ท่านเวียงทองหัสจันทร์เจ้าเมืองหลวงพระบางได้ให้สัมภาษณ์ที่รายการวิทยุแห่งชาติของสปป.ลาวครับว่าในช่วง ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักท่องเที่ยวเดินทางจำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ซึ่งสามารถแบ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สามแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คน และภายในประเทศ เจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบสอง คน เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน สี่หมื่น กว่าคนครับอย่างไรก็ตามครับเจ้าเมืองได้คาดการณ์ว่าในช่วงต่อจากนี้นักท่องเที่ยวอาจจะลดลงเนื่องจากเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูฝน ซึ่งอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการเดินทางและช่วง low season ด้านการท่องเที่ยวสำหรับพี่น้องชาวลาวนะครับในช่วง low season เนี่ย ผมว่าเป็นช่วงโอกาสทองจริงๆนะครับที่คนจะน้อยลงซึ่งจะเป็นธรรมชาติเดิมๆของเมืองหลวงพระบางไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับกระจายรายได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทร์